สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะกลับมาสอน อาวิธีการทำการแจ้งเตือนผ่าน Line โดยการสร้างฟอร์มให้กรอก ข้อความหรือข้อมูลหรือ อะไรก็ตามที่เราต้องการให้แจ้งเตือนผ่าน Line นะคะ โดยคราวนี้เราจะมาใช้ google form สร้างฟอร์ม แล้วก็ส่งฟอร์ม ส่งข้อมูลไปยัง Line แล้วก็ให้มันแจ้งเตือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Line กลุ่มหรือ Line ส่วนตัวของเรา แต่ส่วนใหญ่จะใช้ในส่วนของ Line กลุ่มมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะแจ้งเตือนให้ ว่าวันนี้หรือเดือนนี้หรือทุกๆเดือน ของ หรือทุกๆเดือนต้นเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ให้ หรือให้ทุกๆเดือนแจ้งเตือนว่าเราต้องส่งงานอะไรบ้าง และห้ามเกินกำหนดวันที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะ วิธีทำของเราก็ ตอนนี้เรามาใช้ในส่วนของ Google เรามาใช้ในส่วนของ Google Form ในการสร้างฟอร์มออกแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็การส่งค่าไปยังส่วนของ Line สิ่งที่เราต้องเตรียม อ่าสิ่งที่เราต้องเตรียมในการทำ อ่าการแจ้งเตือนผ่าน Line โดยใช้ Google Form นะคะ หนึ่ง บัญชี Gmail สอง Line กลุ่ม หรือ Line กลุ่มของเรา ที่เราต้องการให้แจ้งเตือน และออกแบบหน้าตาฟอร์มหรือร่างฟอร์มของเราไว้นะคะ ว่าเราต้องการให้แจ้งเตือนอย่างไรบ้าง และอีกหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือ โค้ดหรือสคริปต์ ซึ่งเราสามารถหา หาได้ทั่วๆไป เขาจะมีสอนหรือว่าเผยแพร่ไว้นะคะใน Google เราก็แค่พิมพ์ว่าแจ้งเตือนผ่าน Line โดยใช้ Google Form เขาก็จะมีแจกสคริปต์ไว้ให้เราเราเปลี่ยนแค่ไม่กี่จุดนะคะ เปลี่ยนแค่ประมาณ สาม จุด แล้วก็ได้ ในส่วนของการแจ้งเตือนข้อมูลผ่าน Google Form มาแล้วนะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ อ่าขั้นตอนแรกของเรานะคะ ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ Google ขึ้นมา ซึ่ง เราได้พูดไปแล้วนะคะว่าให้เตรียมบัญชีของ Gmail ไว้ ให้เรามาล็อกอินในส่วนของ Google นะคะ เราจะเห็นมุมบนขวาของเราให้ลงชื่อเข้าใช้นะคะ แล้วก็กด ลงชื่อเข้าใช้ เราก็ล็อกอินอีเมลของเราเข้าไปนะคะ พอได้ในส่วนของ Login Gmail ของเราไปนะคะ เราจะเห็นมุมด้านบนขวาจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ประมาณ เก้า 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 จุดนะคะ แล้วก็คลิก เราก็เลือกไปที่ Drive Drive ของเราหรือ Google Drive ของเรานะคะ Google Drive ของเราก็จะเป็นพื้นที่ในการเก็บข้อมูลต่างๆออนไลน์ของเรา ซึ่งเราต้องมีบัญชี Gmail นะคะ เขาจะให้พื้นที่ฟรีของเราประมาณ สิบห้า จิกในการเก็บข้อมูลนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลย อ่า พอคลิกเข้าไปแล้ว เราก็จะเห็นข้อมูลหรืออะไรต่างๆนานาของเราที่เก็บไว้ใน ใน Google Drive ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเอกสารรูปภาพอะไรเก็บได้หมดนะคะ เหมือนแฟลชไดรฟ์ของเราหนึ่งอันแต่ว่า มันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะคะ เขาจะให้เราใช้ประมาณ สิบห้า จิกนะคะ ถ้าเราใช้เกิน สิบห้า จิก เราต้องไปซื้อ ซื้อเพิ่มนะคะ วิธีสร้างฟอร์มหรือ Google Form ของเราเพื่อให้ ตอบแบบสอบถามหรือว่าแจ้งเตือนอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาทำการแจ้งเตือน แล้วก็คลิก เราเข้ามา Google Drive แล้วเราคลิกพื้นที่ว่างๆ คลิกขวา คลิกขวาเราก็เลือกมาที่เพิ่มเติม เพิ่มเติมแล้วเราก็เลือก Google Form อ่ะเราไม่เห็น อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เพิ่มเติม ฟอร์ม อ่ะ อันนี้จะเป็น ฟอร์มเปล่าของเรานะคะ ส่วนมันจะมีแถบว่าให้เราเลือกคำถามการตอบ การตอบนี่เป็นการที่เราทำ ฟอร์มหน้านี้เสร็จแล้ว และการใช้งานเสร็จแล้ว เราจะมีข้อมูลว่ามีการพิมพ์อะไรเข้าไปบ้าง แล้วเราค่อยมาดูตอนหลังค่ะ ตอนนี้เรามาสร้างฟอร์มของเราก่อน สมมติว่าเราก็สร้างไปเลยนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นหัวข้อของเรานะคะ เราสามารถจะแนบเพิ่มรูปภาพหรืออะไรที่เราต้องการก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เขามาให้เราเลือกว่าเราต้องการสร้าง คำถามอะไรให้เขาแจ้งเตือน อันนี้เราจะทำให้มันแจ้งเตือนเราก็บอกว่า อ่า ต้องการแจ้งอะไร เราก็พิมพ์ไปก่อนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเราต้องการให้เป็นตัวเลือกพิมพ์เข้าไปหรือติ๊กหรือจะเป็นข้อความสั้นๆก็มีเห็นไหมคะเราก็มีให้เลือกตอบสั้นๆย่อหน้าหลายตัวเลือกเช็คถูกเลื่อนหรืออัปโหลดไฟล์เข้าไปนะคะ อันนี้เราก็ เลือกเป็นคำตอบสั้นๆโอเค เราก็ได้แล้ว ถ้าสมมติว่าเราต้องการเพิ่มอีกหนึ่งข้อเราก็แค่ นี้ค่ะ เราก็เพิ่มเข้าไป อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เราเพิ่มเราต้องการเพิ่มคำถาม เป็นสองข้อแล้วก็แค่กดบวกตรงนี้ อ่าขึ้นมาแล้ว อ่ะคำถามข้อที่สองของเราแล้วก็เลือกอ่า อ่ะแบบตัวเลือกก็ได้ตัวเลือกที่หนึ่งเราก็พิมพ์ไปว่า พิมพ์อะไรดีคำถามข้อที่สองคุณต้องการ ถ้าสมมติเราต้องการเพิ่มอีกเราก็แค่คลิกแค่นี้ค่ะ โอเคอ่ะถ้าสมมติเราเสร็จแล้ว ตรงนี้เราจะเห็นคำว่าจำเป็นคือจำเป็นของเราก็คือในที่นี้ก็คือต้องการให้ตอบ คำถามทั้งสองข้อ คือถ้ามีช่องว่างไปมันก็จะไม่ให้ส่งค่าไปนะคะแล้วก็ติ๊กจำเป็น ติ๊กจำเป็นทั้งคู่ เราสามารถเพิ่มวิดีโอเพิ่มแบ่งส่วนรูปภาพหรือเพิ่มแท็กข้อความอะไรเข้าไปได้เลยนะคะตามที่เราต้องการ หรือเรามีฟอร์มคำถามอยู่แล้วเราก็แค่นำเข้าเข้ามาอันนี้เราก็ สอนแค่สร้างฟอร์มเปล่าก่อนนะคะ อ่ะต่อไปเราจะมาใส่สคริปต์กัน ในหน้าแบบฟอร์มของเรานะคะ เราจะเห็นมุมบนขวาของเราเป็น เป็นจุดสามจุดแนวตั้งนะคะให้เราคลิก คลิกขึ้นมาแล้วเราเลือกว่าโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ เราคลิกไป อ่า เราจะเห็นว่าจะต้องให้ใส่สคริปต์นะคะหน้านี้เราก็ลบทิ้งทั้งหมดแล้วเราก็ไปนำสคริปต์ที่เรา หามาจากอินเทอร์เน็ตหรือ Copy มา ที่เขามาแชร์แบ่งความรู้ให้เราตาม Google ต่างๆนะคะอันนี้เราเตรียมไว้แล้วเราก็แค่ ก๊อปมา แล้วเราก็มาวาง วางปุ๊บ ในจุดแรก เราจะในสคริปต์นี้เราจะมีให้เปลี่ยนทั้งหมด สาม จุดนะคะ จุดที่หนึ่งคือ form form ไอ ดี form ไอ ดี ตรงนี้คือ form ที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่ แล้วก็กลับมาดู กลับมาดู เราจะเห็นตรงลิงก์เบราว์เซอร์ข้างบนของเรา จะเห็นคำว่าตัว D คือ ไอ ดี ของฟอร์ม เราจะ Copy ตั้งแต่เลขหนึ่งนะคะ มาจนถึงตัว G ตรงนี้คือ ไอ ดี ฟอร์มที่เราสร้างขึ้น Copy เสร็จ เราเอามาวาง วางเสร็จอีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ คือตรงนี้เป็น message ว่าให้เราพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ อันนี้ไม่พิมพ์หรือเราจะพิมพ์ก็ได้ ก็พิมพ์เตือน อืม เราจะใส่สัญลักษณ์อะไรก็ได้นะคะ อ่ะ จุดที่สาม จุดที่สามตรงนี้คือโทเค็น โทเค็นนี้ได้มาอย่างไร หนึ่ง เราต้องมีบัญชีของ Line หรือเราที่เราให้เตรียมไว้นะคะ คือกลุ่มที่เราต้องการให้แจ้งเตือน อันนี้เราจะสอน อ่ะ ถ้าเรามีไลน์กลุ่มเราก็ไปเอามาได้ แต่อันนี้เราไม่ทำไลน์กลุ่มนะคะ เราจะเข้ามาหน้านี้ได้อย่างไร แล้วก็เดี๋ยวสอนก่อน พิมพ์ไปที่ Google ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม เราก็แค่พิมพ์ไปว่า Line Line Notify ก็จะขึ้นมาให้ เราก็ติ๊กไปเลยค่ะ อันแรก Line Notify อ่ะ พอมา พอเราเลือก Line Notify มันจะให้เข้ามาที่หน้าให้ล็อกอินนะคะ แล้วก็ล็อกอิน บัญชี Line ของเรานะคะ อ่ะ เราล็อกอินเข้ามาแล้ว เราจะเห็นทางมุมบนขวาของเราลูกศร หรือรูปสามเหลี่ยมลงนะคะ ให้เราเลือก My Page พอเราเลือก My Page นะคะ เราจะเห็นที่เรา Connect Server ว่าเราต้องการให้เราเป็นที่ที่เราให้เรา อ่า เป็นที่ให้เราสร้างโทเค็นหรือ Copy Token ขึ้นมา เราก็ติ๊กเลือก เราก็เลือกที่คำว่า generate token ติ๊กไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเราหรือว่าไลน์กรุ๊ปของเราที่เรามีต่างๆนะคะ แต่อันนี้เราจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก่อนในการทดสอบของเราก่อน ถ้าได้ปุ๊บเราก็ค่อยมาทำโทเค็นในไลน์กลุ่มของเรานะคะ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งอ่ะ เราติ๊กอันนี้แล้ว แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นชื่อของโทเค็นในการแจ้งเตือนนะคะ ว่า display ตัวเนี้ยจะขึ้นว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะขึ้นยังไงนะคะ เราติ๊ก ติ๊ก ไลน์กลุ่มหรือกลุ่มที่เราต้องการ generate token ขึ้นมา และมาเลือกที่ generate token ติ๊กขึ้นมาเลย เขาก็จะให้เรา copy token ไป copy พอได้โทเค็นมาปุ๊บ เราก็มาเปลี่ยน ตรงนี้เป็นจุดที่สาม แค่นี้เอง เราก็เซฟ พอเซฟปุ๊บ เขาก็จะให้เรา สร้างชื่อ แล้วก็สร้างชื่อเข้าไป test หนึ่ง ตกลง พอเสร็จแล้วให้เราเราจะเห็นแท็บด้านบนให้เราเลือกฟังก์ชัน เราจะเลือกเป็น on form submit on form submit คือการที่ เมื่อเรากรอกคำถามหรือกรอกข้อมูลครบ ให้ส่งค่าไป อ่ะ พอเสร็จปุ๊บอ่ะต่อไปเป็นการตั้งค่าเพื่อให้ส่งไปยังไลน์กรุ๊ปที่เราต้องการนะคะ เราก็มาเลือกเห็นไหมที่ดำๆเหมือนรูปนาฬิกาให้ไปสร้าง trigger คลิกแค่นี้ เสร็จสร้าง trigger เราก็จะเห็นมุมด้านขวาคือเพิ่ม trigger เพิ่ม trigger ของเรา เราเลือกฟังก์ชันของเรามาแต่แรกแล้ว อันนี้ไม่ต้องสนใจ มีให้เลือกอันเดียวก็คือ head ของเรา คือหัวของเรา เขาจะให้เราเลือกว่าเลือกแหล่งที่มาของกิจกรรมคือฟอร์มของเราว่าให้เลือกจากที่ใด มันจะมีให้เลือกจากฟอร์ม จากตามเวลา จากปฏิทิน อ่ะ จากปฏิทินค่ะ ปฏิทินของเราที่เรามีบัญชี gmail นะคะ เราก็อาจจะใส่ปฏิทินออนไลน์หรือตารางงานของเราเข้าไป แต่อันนี้เรามาเลือก ถ้าเราเลือกจากฟอร์มก็คือให้ส่งค่าจากฟอร์มไปได้เลย เมื่อ เลือกประเภทของเหตุการณ์ เมื่อส่งฟอร์ม เมื่อเรากดบันทึกหรือส่งข้อมูลไป จะให้ส่งค่าไปปุ๊บ ก็เมื่อส่งฟอร์ม และการตั้งค่าการแจ้งเตือนล้มเหลว อ่ะ เราอันนี้เป็นการแจ้งเตือนว่าเราต้องการให้แจ้งเตือนทันที แจ้งเตือนทุกชั่วโมง หรือแจ้งเตือนทุกวัน หรือแจ้งเตือนทุกสัปดาห์ แล้วแต่เราเลือกกำหนด แล้วเราก็ค่อยกดบันทึก ส่วนตามเวลาอันนี้ การตั้งค่าตามเวลาของเราเนี่ยคะ เราสามารถตั้งเป็นเดือนรายวันรายสัปดาห์รายนาทีรายชั่วโมงได้เลย เรา อ่ะตามเวลาดู เรามีเลือกระบุวันที่และเวลาว่าต้องการให้ข้อมูลเนี้ย ส่งณวันที่นี้และ เวลานี้ จับมือเป็นเครื่องมือจับเวลาเป็นนาที จับเวลาเป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นสัปดาห์ หรือเป็นเดือน อ่ะ เราแนะนำอันนี้แบบเราต้องการให้เขาแจ้งเตือนว่าให้เราส่งงานนี้นะ ทุกวันที่เท่าไหร่ของทุกเดือนอ่ะ แล้วก็เลือกเป็นจับเวลาเป็นเดือน เราเลือกจับเวลาเป็นเดือน เราก็มาเลือกวันของเดือนนั้นว่าเราต้องการให้เขาแจ้งเตือนวันที่เท่าไหร่ อ่ะ เราสมมติแจ้งเตือนทุกวันที่หนึ่ง อ่ะ เวลา อันนี้เป็นเวลาว่าเราต้องการให้เขาแจ้งเตือนช่วงเวลาไหน เราก็เลือก อ่า อันนี้เลือกเป็นเจ็ดโมงถึงแปดโมงตอนเช้า แจ้งเตือน อ่ะ เราก็กดบันทึก บันทึกเขาจะเด้งขึ้นมาให้เราใส่ ใส่เลือกบัญชีของเรา พอทุกคนจะทุกคนจะเข้าไม่ได้นะคะ ตอนแรกบางคนก็อาจจะไม่เป็นเหมือน Google อาจจะบล็อกอะไรสักอย่าง ให้เราติ๊กที่ขั้นสูง ขั้นสูง พอเลือกขั้นสูงปุ๊บ ให้เราคลิกไปที่ไปที่ test หนึ่ง test หนึ่งก็คือกลับไปที่งานของเรานะคะ อ่า พอเสร็จแล้ว เราก็ติ๊กอนุญาต อ่า เสร็จแล้ว เราลองมาทดสอบงานของเราดูนะคะ อ่ะ อันนี้ฟอร์มนี้เราอยากส่งให้ใคร เราก็แค่คือเราอยากเอาไปใน Line กลุ่มของเราหรือทำโน้ตไว้ก็ได้ว่าให้เขากรอกตัวนี้ เราก็แค่ติ๊กที่เลือกที่คำว่าส่ง อันนี้เราไม่ต้องการที่จะแชร์ให้ใครนะคะ เราก็มาคัดลอกลิงก์ของเรา คัดลอกปุ๊บ อ่ะ เราลองมาวางบนเบราว์เซอร์ของเรา ปุ๊บ จะเป็นฟอร์มให้เรากรอกข้อมูลนะคะ เราลองทดสอบดู ต้องการแจ้งเตือนอะไร ทดสอบงาน เราจะเห็นดอกจันแดงๆ ดอกจันแดงๆนี้ก็คือบังคับให้ ให้ต้องตอบคำถาม ถ้าไม่ตอบก็ไม่ได้นะคะ ที่เราติ๊กว่าจำเป็นนะ ตอนแรก เราก็บอกสำคัญ เราก็ติ๊กส่ง โอเค เราติ๊กส่งไปแล้ว แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรามาดูตรงฟอร์มของเรานะคะ นี่ จะมีการตอบรับ ตอบส่ง นี่ ขึ้นมา ว่าที่เราบอกตอนแรกนะคะ ว่าสรุปว่ามีการส่งคำถามส่งอะไรนี้บ้าง เมื่อกี้นี้ที่มันไม่เด้งขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไปเลือกนะ อ่า เลือกให้เตือนทุกวันที่หนึ่งณเวลานี้ ถ้าเราต้องการแก้ไข เราก็มาที่หน้า trigger ของเราใหม่นะคะ เราก็จะไปแก้ไข รูปดินสอเราแก้ไข อ่ะเราอยากรู้ว่าทดสอบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แจ้งเตือนทุกวันอ่ะแจ้งเตือนทันที เราบันทึกก่อน เพื่อจะลองทดสอบดูว่าข้อมูลของเราส่งไปหรือเปล่านะคะ อ่ะเอาใหม่ อืม นี่ พอเราไปเปลี่ยนคำสั่งนะคะ เมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้ว ก็จะขึ้นออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หรือ อ่ะ เรา <coughs> เราลองใหม่ ทดสอบสอง สำคัญ เราก็ส่ง อ่า แจ้งเตือนมาแล้ว ทดสอบสอง โอเคค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ